หมอ ฉีดจากปลาแซลมอน หนูจะกลายเป็น X-Men หรือเปล่าคะ อือหือ เจอคำถามแบบนี้นะคะดรีมต้องรีบต่อสายด่วนนะคะ ไปหา Professor Charles Xavier เลยนะคะ โอ้ยแหม แต่มันมันไม่ใช่เรื่องน่าขำนะคะทุกคนจริง ๆ แล้วมันเป็นจินตนาการนะคะ ซึ่งจินตนาการเนี่ยสำคัญกว่าการเรียนรู้ค่ะ ไอน์สไตน์เขาได้บอกไว้แล้วนะคะ รู้แล้วไงว่าดรีมเนี่ยชอบนะคะ มีความชื่นชม passion นะคะ ในศาสตร์ของ biomedical technology ค่ะ หรือว่าเทคโนโลยีชีวภาพทางการแพทย์จาก stem cell หรือว่าเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยนะคะ คือดรีมชอบมาก ดังนั้นแล้วนะคะ ก็เลยมี category ที่เรียกว่า STEMCell หนึ่งร้อยเอ็ด แบบนี้มาให้เราได้ฟังกันเรื่อยๆ ค่ะ การโอนถ่ายย้ายเปลี่ยนสารเนี่ยมันมีด้วยกัน สาม รูปแบบถูกไหมคะ ก็คือ หนึ่ง. Autologous ค่ะทำเองใช้เองภายในคนคนเดียวกัน สปีชีส์เดียวกันนะคะ เพราะคนเดียวไง คนเดียวกันรีไซเคิลใช้นะคะ อย่างเช่นอะทำ พี อาร์ พี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาเอาเกล็ดเลือดเรานะคะ ไปปั่นมานะคะ แล้วก็ฉีดกลับนะคะ ฉีดที่เขาฉีดที่หน้า ฉีดที่อะไรก็แล้วแต่ค่ะ แบบที่ สอง นะคะก็คือ allogenic use ค่ะ ก็คือคนอื่นทำแล้วเราเอามาใช้ค่ะ แต่ยังเป็นคนอยู่นะคะ คนสู่คนเป็นสปีชีส์เดียวกันไม่ได้ข้ามสปีชีส์ค่ะ อย่างเช่นการให้รับบริจาคเลือดอ่าใช่ไหมหรือการให้รับบริจาคสเต็มเซลล์อะไรแบบนี้นะคะ สาม ก็คือ xenogenic use ค่ะ อันนี้แหละ อันนี้แหละก็คือ ตัวอื่นทำแล้วเราเอามาใช้ค่ะ ตัวแล้วนะคะ คือแสดงว่ามันข้ามสปีชีส์กันแล้วค่ะ เราเอาของสัตว์เป็นพืชหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ เอามาใช้ในร่างกายมนุษย์เพื่อเป็นสารทดแทนสิ่งทดแทนค่ะ แบบนี้ไงล่ะคะ เออ นี่หัวข้อของเรานะคะ คือ Product หนึ่งนะคะ ที่มีงานวิจัยรองรับแน่นเป๊ะปังมาก ๆ ค่ะ เขานะคะสกัดนะคะมาจากปลาแซลมอน เอาอะไรมาหมอ เอาสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น ดี เอ็น เอ fragment ค่ะ ก็คือชิ้นส่วนของ ดี เอ็น เอ นะคะ ที่เป็นสารพันธุกรรมของแซลมอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็น นะคะ polynucleotide พี ดี อาร์ เอ็น นะคะ polydeoxyribonucleotide นั่นเองค่ะ แล้วเขาก็บอกว่ามันใกล้เคียงมนุษย์มากๆเลยนะคะ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันค่ะ เราถึงสามารถนะคะ เอามาใช้ทดแทนกันได้นะคะ เป็นสารชีวโมเลกุลที่เอามาใช้ในร่างกายมนุษย์ได้นะคะ ว่าอุ้ยการที่เรานะคะ ไปเอาของคนอื่นมาใช้ใน allogenic use เนี่ยเออ มันจะดีเหรอหมอลูกเต้าเหล่าใครอะเอ้ยมันเอาของคนอื่นมาใช้ หรือว่าอุ้ยของปลา เราอะใช้ไปแล้วเราจะมีครีบงอกแล้วนะคะ เราจะไม่ใช้จมูกหายใจแล้วไหมเราจะมีแบบว่าเหงือกหายใจทางเหงือกแทนอะไรอย่างนี้นะคะ หยุดก่อนพักก่อนค่ะ คลิปนี้นะคะดิวจะมาอธิบายคลายความกังวลของทุกคนต่างๆ นานาค่ะ ที่เราจินตนาการกันขึ้นมานะคะ พูดทฤษฎีนี้ขึ้นมาค่ะ เรื่องทฤษฎีของ microchimerism มาจากคำว่า chimera ค่ะ chimera เนี่ยมันเป็นสัตว์กรีกโบราณนะคะอาจขึ้นรูปไปดูเลยค่ะ ก็คือเป็นสัตว์ที่มันมีส่วนประกอบนะคะ องค์ประกอบลักษณะของสัตว์ชนิดต่างๆ ค่ะ อยู่ในตัวของตัวเองเนี่ยนะคะ หน้าตาแบบนี้แหละค่ะ รู้ไหมว่าคุณนะคะก็มี chimera ในร่างคุณเองค่ะ ทุกคนมีหมดดรีมก็มีค่ะ ทุกคนนะคะจะต้องมี ดี เอ็น เอ ของคนอื่นคะปะปนผสมนะคะในร่างกายตัวเองทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนไม่ได้เกิดมาจากกอไผ่ค่ะ <laughs> เราเกิดมาจากป๊าป๊ามาม่านะคะ เออเป็น ดี เอ็น เอ ของคนสองคนมาผสมปุ้มนะคะ กลายเป็นตัวเราขึ้นมาอ่ะเห็นไหมล่ะ chimera แล้วไหมล่ะ เออนะคะ เสร็จปั๊บเนี่ยนะคะ ระหว่างที่เราอยู่ในครรภ์คุณแม่ค่ะนะคะเนี่ยแหละค่ะคือทฤษฎีของ microchimerism แล้วนะคะ มันจะมีการแลกเปลี่ยนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารพันธุกรรมนะคะ ดี เอ็น เอ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ แม้แต่ตัว STEMcell เองนะคะ หรือว่าเซลล์ต้นกำเนิดจากแม่เราค่ะ สู่ลูกนะคะ จากลูกค่ะ push ไปสู่แม่ค่ะ ร่างกายเราอ่ะ มันไม่ได้ pure เป็น ดี เอ็น เอ ของเราแบบบริสุทธิ์ผุดผ่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราเข้าใจคิดนะคะ ถ้าย้อนไปมากกว่านั้นนะคะ ย้อนไปก่อนที่คุณแม่จะตั้งครรภ์ค่ะ <laughs> อันนี้นะคะสิบแปดบวกนิดนึงอะใครคนไหนหนูคนไหนนะคะ ที่ยังไม่อายุ สิบแปด เนี่ย อุดหูไว้ก่อนนะคะลูก อุดหูไว้ก่อนนะคะ อ่ะ สิบแปด หรือยังเรา โอ้ยพี่จะ แปดสิบ อยู่แล้วหมออ๋ออันนี้ฟังได้ค่ะ ก็คือว่าถ้าเราย้อนไปมากกว่านั้นนะคะ การมีเพศสัมพันธ์กันค่ะ มันจะต้องมีการนะคะที่ปล่อยน้ำเชื้อค่ะ เข้าไปที่มีเจ้าตัวอสุจิเนี่ยเข้าไปในฝั่งของระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงถูกไหมคะ นี่ไง microchimerism แหมดรีมก็ไม่อยากจะพูดอะไรนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครเป็น monogamy นะคะ ที่เขาเรียกว่าคู่รักคู่เดียวเนี่ย ก็จะมีเอ่อ ดี เอ็น เอ นะคะ ของคนคนเดียวแลกเปลี่ยนกันไปกันมาอยู่อย่างนี้อย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็น polygamy อ่ะ ที่เขาบอกว่ามีคู่หลายคนอ่าโลกหลายใบหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อุ้ย ดี เอ็น เอ นะคะ มันแปรเปลี่ยนเข้าไปในร่างกายกันโอ้โหหลากหลายมากเลยค่ะ คนหนึ่งคนเนี่ยก็โอ้โหมี ดี เอ็น เอ ของคนอื่นนะคะ แฟนเก่าของเก่าๆและเก่าๆและเก่าๆเพียบเลยค่ะ นี่ไง microchimerism เลยค่ะดิมั่วหรือเปล่าเอามาพูดเนี่ยคือเพราะอย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่ามันมีงานวิจัยนะคะที่เขาอะค่ะค้นพบค่ะว่ามันมีตัว Y โครโมโซมค่ะ คือโครโมโซมเพศหญิงมันต้องเป็น X กับ X ถูกไหมแต่ถ้าเป็นเพศชายต้องเป็น X กับ Y ถูกไหมคะ ทีเนี้ยผู้หญิงอ่ะจะต้องไม่มีโครโมโซมเพศ Y อยู่ในตัวเลยค่ะ แต่แล้วทำไมค่ะ เราค้นพบว่าในสมองตับไตไส้พุงอะไรส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ที่ไม่ใช่แค่ระบบสืบพันธุ์อย่างเดียวนะ มันมีโครโมโซม Y ฝังตัวอยู่ด้วยค่ะ อุ้ยตายแล้ว แล้วฉันจะข้ามเพศไหมนะคะ ฉันยังไม่พร้อมจะข้ามเพศนะคะ ไม่ไม่ไม่พวกนี้นะคะ มันเป็นในลักษณะของสารพันธุกรรมนะคะ ในขนาดเล็กๆค่ะ แบบไม่ได้มีอิทธิพลแบบว่าจนถึงขนาดเราจะเป็น transgender ไปได้นะคะ ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าการค้นพบตรงนี้นะคะ มันทำให้เราเข้าใจมากขึ้นค่ะ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะคะ อาจจะเคยท้อง หรือผู้หญิงคนนั้นอาจจะไม่เคยท้องมาก็ได้ค่ะ หรือรวมไปถึงค่ะ ว่าท้องก่อนค่ะ สมมุติว่าดรีมนะคะ มีพี่ชายอ่ะคุณแม่ดรีมนะคะ ท้องพี่ชายมาก่อนนะคะ แล้วเสร็จปั๊บค่ะดรีมเป็นลูกคนที่สองค่ะ ท้องดรีมออกมานะคะ เออดรีมก็อาจจะมีโครโมโซม Y นะคะของเออพี่ชายดรีมนะคะ อยู่ในตัวดรีมเองก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าถูกแลกเปลี่ยนกันไปกันมานะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วมันจะแปลกตรงไหนคะ กับการที่เรามี ดี เอ็น เอ ของคนอื่นอยู่ในร่างกายเรา โดยที่เราไม่รู้ตัวแบบนี้ ไม่แปลกนะคะเอาละทีนี้ค่ะ น้อง ปลาแซลมอนของเรานะคะ หนูจะกลายเป็น X-Men ไหมคะ โอ้ยดรีมจะบอกให้ค่ะลูก หนูอ่ะไม่ได้แค่เอาปลาแซลมอนมาฉีดหน้าหนูอย่างเดียวนะ หนูกินไปด้วยค่ะ บุฟฟงบุฟเฟ่นะคะ แซลมอนแซลมอนกระจายสตงสเต็กเนี่ยนะคะ เออ เรากินไปด้วยค่ะ โอ้ย ดี เอ็น เอ ของปลามันปะปนอะไรอยู่กับเรานะคะ ก่อนที่จะขับถ่ายไปเป็นอุจจาระไปตั้งแต่ไหนเมื่อไหร่แล้วค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ไอ้เรื่องการที่แบบว่าเอาของปลานะคะ มาใช้ในของเราในหนังหน้าเรามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะเนาะ เพราะเราก็กินหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรไปนะคะ มันก็ ดี เอ็น เอ ผสมกันมั่วแหลกในร่างกายเราอยู่แล้วค่ะ เขาบอกว่าบางทีนะ เรายังมีไอ้เจ้าสารพันธุกรรมอะจากสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆอะที่อยู่บนร่างกายเราอย่างเช่นเจ้าแบคทีเรียเนี่ย เรามี ดี เอ็น เอ ของแบคทีเรียนะคะ ยังเยอะกว่าตัว ตัวเราเองที่เป็นตั้งแต่แบบเราได้มาตั้งแต่เกิดอะด้วยซ้ำอะเพราะในขณะที่ดรีมกำลังพูดอยู่เนี่ยนะคะอายิ่งไม่ได้อาบน้ำแบบนี้นะเพิ่งทำงานเสร็จมาอย่างเงี้ยนะเออมันก็คงมีแบคทีเรียอยู่บนเกาะบนผิวของดรีมเยอะมากๆเลยนะคะไหนจะทางเดินอาหารช่องปากลำไส้โอ้ยมากมายค่ะ ดี เอ็น เอ คนอื่น ดี เอ็น เอ ตัวอื่นทั้งนั้นเราไม่จำเป็นต้องกังวลเลยค่ะว่าอุ๊ยหมอ allogenic จะดีเหรอหมอของคนอื่นหรือว่าอุ๊ยหมอปลาแซลมอนมันจะดีเหรอของสัตว์เชียวนะมันจะมาปะปนกับ ดี เอ็น เอ ของหนูถ้าหนูเข้าใจนะคะในเรื่องของ Microchimerism นะคะที่ Dream อธิบายไปเนี่ยนะคะเราก็จะโอเคอะมันคือเทคโนโลยีค่ะมันก็เป็นแค่เทคโนโลยีแหละค่ะในเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพทางการแพทย์ที่แบ่งเป็นสามจำพวกอะอะถ้า autologous เราก็ทำเองใช้เองแต่ข้อจำกัดก็คือว่าการทำเองใช้เองอะถ้าเกิดว่าตัวเราเป็นโรคอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะเราก็รีไซเคิลของเราใช้อะค่ะก็รีไซเคิลแบบของไม่มีคุณภาพใช้ไปอันนี้มันคือข้อจำกัดไงเขาถึงได้ต้องคิดหาวิธีค่ะแบบที่สองและแบบที่สามก็คือ allogenic use เอาของคนอื่นๆที่ดีๆอะเอามาใช้ในร่างกายเสื่อมๆของเราเนี่ยนะคะเนาะเอามาใช้ทดแทนค่ะขอแค่อย่างเดียวค่ะว่ากรรมวิธีที่การมาทำเนี่ยมันจะต้องมีหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องเหมาะสมมีการตรวจเอ่อโครโมโซมโครโมโซมโรคที่สามารถถ่ายทอดกันมันต้องมีโปรโตคอลที่มันเป๊ะที่มันแน่นอนนะคะว่าวัตถุดิบนะคะของผู้บริจาคที่จะเอามาให้เราใช้เนี่ยมันต้องดีอะค่ะและในส่วนของสุดท้ายค่ะ xenogenic use เนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่เราเอาของสัตว์นะคะของของเทียมนะคะเอามาเท่าเทียมมาใช้ในร่างกายเราเนี่ยนะคะก็ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะถ้าเกิดเขามีงานวิจงวิจัยแน่นๆอะไรอย่างนี้มาเนี่ยนะคะโอเคใช้ได้ก็คือใช้เถอะนะเพราะว่าอย่านับภาษาอะไรเอามาฉีดหน้าเลยทุกวันนี้ก็กินปลาค่ะ ในตัวของเรานะคะ มันมีทฤษฎีของ microchimerism นะคะ อยู่ทั้งนั้นแล้วล่ะค่ะ เรามี ดี เอ็น เอ ของสัตว์ตัวอื่นนะคะ แบคทีเรีย organism นะคะ สิ่งมีชีวิตอะไรก็ไม่รู้นะคะ ปะปนมั่วซั่วแหลกไปหมดเลยค่ะ ดังนั้นแล้วการที่เราจะใช้ allogenic use นะคะ คนอื่นทำเราเอามาใช้ก็ไม่แปลกค่ะ หรือ xenogenic use นะคะ สัตว์ตัวอื่นทำเราเอามาใช้ก็ไม่แปลกค่ะ โอเคไหม?